สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำแกงถั่วลูกไก่ แกงถั่วลูกไก่ที่จะสอนทำวันนี้เนี่ย ให้คุณเนี่ยเอาถั่วลูกไก่แช่น้ำไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต้มถั่วลูกไก่กัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมในการทำแกงถั่วลูกไก่ ถั่วลูกไก่ ถั่วลูกไก่เนี่ยคุณเอาไปแช่น้ำไว้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราจะไปต้ม ส่วนผสมในการต้มถั่วลูกไก่ อบเชย ใบกระวาน ป่วยกั๊ก เกลือแกง ส่วนผสมผัดน้ำมัน น้ำมันน้ำมันเนี่ยผสมไปเลยนะครับใช้น้ำมันถั่วเหลือง เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร กับน้ำมันเนยหนึ่งช้อนโต๊ะ กานพลู ป่วยกั๊ก อบเชย พริกแห้งเม็ดกลาง ใบกระวาน ยี่หร่า ชุดเครื่องแกง หอมแขก ขิง กระเทียม มะเขือเทศ ถั่วลูกไก่ ถั่วลูกไก่ตรงส่วนนี้เนี่ย เดี๋ยวพอเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาปั่นกับพวกเครื่องแกงนะครับ พริกผงอินเดีย มาซาล่า ขมิ้นผง ผงกะหรี่ เกลือแกง โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ผักชี น้ำเปล่า ถั่วลูกไก่ ก่อนจะต้มนะครับเราก็เอาไปสะเด็ดน้ำมา เริ่มต้มถั่วลูกไก่เอาถั่วลูกไก่ใส่ในหม้อ ใส่น้ำ น้ำ หนึ่งพันมิลลิลิตร จุดไฟใช้ไฟ กลาง ใส่เกลือ อบเชย ป่วยกั๊ก ใบกระวาน ต้มมาได้แปดนาทีนะครับก็เดือด จากนั้นเราจะเบาไฟ ไปใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง เพื่อไม่ให้น้ำล้นหม้อนะครับ จากนั้นปิดฝาหม้อไว้ ทำพริกแกง ใส่หอมแขก ทำพริกแกงหรือว่าทำเครื่องแกงนั่นแหละครับ ใส่กระเทียม ขิง เติมน้ำ น้ำ สองร้อยมิลลิลิตร จากนั้นเอาไปปั่นรวมกัน ปั่นรวมกันเรียบร้อย ต้มถั่วครบ ห้าสิบ นาทีแล้ว ถั่วก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราจะใช้ทั้งน้ำทั้งถั่วเลย นี่คือถั่วลูกไก่ที่ต้มแล้วนะครับ เราจะแบ่งมาสักสองช้อนแกง ใส่ถั่วลูกไก่ ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เอาไปปั่นรวมกัน เริ่มทำแกงถั่วลูกไก่ จุดไฟใช้ไฟกลาง จากนั้นใส่น้ำมันที่เราผสมน้ำมันเนยไว้ ประมาณหนึ่งนาที พอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่ยี่หร่า ใส่อบเชย ป่วยกั๊ก กานพลู ใบกระวาน ใส่พริกแห้งเม็ดกลาง จากนั้นผัด ผัดประมาณหนึ่งนาที ดูจนยี่หร่าพองกับพริกพอง เราก็จะใส่เครื่องแกงที่เป็นหอมแขกปั่น จากนั้นก็ผัด ผัดมาเจ็ดนาทีนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งลง เราก็จะใส่พริกผงอินเดีย ใส่มาซาล่า ใส่ผงกะหรี่ ใส่ขมิ้น แล้วก็ผัด พอผัดเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่เครื่องแกงที่เป็นถั่วลูกไก่ปั่นกับมะเขือเทศ แล้วก็ผัด ผัดมาสองนาที เราก็จะใส่เกลือ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เบาไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง แล้วก็ผัด ผัดมาได้ห้านาที เราก็จะใส่โยเกิร์ต แล้วก็ผัด ใส่โยเกิร์ตได้หนึ่งนาที จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วลูกไก่ ใส่ทั้งน้ำทั้งถั่วเลยนะครับ คุณก็กะเอานะครับ สักห้านาทีสิบนาทีคุณก็เดินมาคน เรากำลังตุ๋นถั่วลูกไก่ให้นุ่มละมุน เราตุ๋นมาได้สิบสามนาทีแล้ว คุณดูนะครับ น้ำก็แห้งเนาะ ไม่ได้แห้งแก๊กเนาะ อย่างนี้เรียกว่าน้ำกำลังคลุกคลิก กำลังดีนะครับ ใช้ได้แล้ว ถั่วก็อ่อนแล้วผมชิมแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ผักชี แล้วก็ปิดไฟ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแกงถั่วลูกไก่เนาะ ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญขั้นตอนการชิม วันนี้จะชิมกับโรตีธรรมดา ก็ฉีกโรตี ก็ จิ้มนะครับ หรือว่าคีบถั่วลูกไก่ คำเล็กๆ อร่อยครับ จะบอกรสชาตินะ รสชาตินะครับ รสชาติเนี่ยเป็นรสชาติเค็มนำนิดๆแล้วก็เปรี้ยวตาม เพราะว่าครั้งนี้เราใส่โยเกิร์ตเนาะ ใส่ทั้งโยเกิร์ตทั้งมะเขือเทศลูกใหญ่ แล้วก็มีรสชาติมันๆของถั่วลูกไก่ อร่อยกลมกล่อม เวลาทำนะครับ ข้อควรระวังตอนที่คุณต้มถั่วลูกไก่นะตอนที่ผมต้มเนี่ยผมปิดฝาหม้อ เพราะว่าที่หม้อของผมเนี่ยตรงฝาหม้อเนี่ยมีรูเนาะ มันก็ระบายตรงนั้น ถ้าฝาหม้อของคุณไม่มีรู คุณก็แง้มฝาหม้อไว้หน่อยนึง ลองทำดูนะครับ ถ้าทำแล้วส่งการบ้านใต้คลิปเนาะ ร่วมสนุกกัน สงสัยตรงไหน inbox มาถามนะครับ หรือจะถามใต้คลิปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมมาตอบให้ สวัสดีครับ สำหรับคนที่ชอบกินแกงกะหรี่ อยากทำแกงกะหรี่เป็น อยากทำแกงกะหรี่อร่อย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง และไม่รู้จะเรียนที่ไหน เคยดูจาก YouTube แล้วทำออกมากินไม่ได้ รสชาติไม่เป๊ะ หรือบางทีเวลาที่จะทำเนี่ย ก็ติดขัดปัญหาเล็กๆน้อยๆ เช่น หาเครื่องเทศไม่ได้ หาเครื่องแกงไม่ได้ หาพริกแกงไม่ได้ ผมชารีฟคาน ดาดูเคล ขอเสนอคอร์ส แกงกะหรี่และแกงมาซาล่า ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ให้คุณแบบเบ็ดเสร็จ เนื้อหาของคอร์สแกงกะหรี่และแกงมาซาล่า หนึ่ง เรียนทำเครื่องเทศ เรียนผสมเครื่องเทศด้วยตัวคุณเอง โดยใช้วัตถุดิบที่หาง่ายๆ เพื่อความสะดวก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถทำแกงกะหรี่ได้ สอง เรียนทำเครื่องแกง เรียนทำพริกแกง โดยใช้วัตถุดิบตามท้องถิ่นที่คุณอยู่ สาม เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน สี่ เรียนทำแกงไก่น้ำมัน ห้า เรียนทำแกงแพะน้ำมัน ที่พูดมานะครับ ไม่ใช่ว่าเนื้อหาอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนแค่เนื้อเป็นไก่เป็นแพะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เนื้อสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยมีกลิ่นที่ต่างกัน หก เรียนทำเนื้อซี่โครงอบขมิ้น เจ็ด เรียนทำแกงมาซาล่าไก่มันฝรั่ง แปด เรียนทำผัดผงกะหรี่โดยใช้วัตถุดิบจากอาหารทะเล เก้า เรียนทำไก่ผัดผงกะหรี่ สิบ เรียนทำแกงกะหรี่ไก่แบบมีน้ำ สิบเอ็ด เรียนทำแกงเนื้อแบบมีน้ำ สิบสอง เรียนทำแกงกะหรี่แพะแบบมีน้ำ สิบสาม เรียนทำตับผัดผงกะหรี่ สิบสี่ เรียนทำเครื่องในไก่ผัดผงกะหรี่ สิบห้า เรียนทำแกงถั่ว แกงถั่วเนี่ยผมจะลงรายละเอียดอีกนิดนึงก็คือ แยกเป็นถั่วทอง ถั่วเหลือง และถั่วเขียว สิบหก เรียนทำแกงถั่วใส่มันฝรั่ง สิบเจ็ด เรียนทำเนื้อสับผัดผงกะหรี่ และพิเศษนะครับมีของแถมให้ ของแถมก็มี สิบแปด เรียนทำน้ำพริกมะเขือเทศ น้ำพริกมะเขือเทศที่จะสอนเนี่ยเป็นแบบปากีสถานเนาะ เป็นเครื่องเคียง สิบเก้า เรียนทำอาจาดที่เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ ยี่สิบ เรียนทำอาจาด ที่มีส่วนผสมของโยเกิร์ต และ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นของแถมปริศนาเนาะ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมทำเป็นคลิปลงไว้ในกลุ่ม คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ คุณจะดูตอนไหนก็ได้ มีปัญหาสงสัย คุณก็ inbox เข้ามาถาม ผมเนี่ยจะตอบคำถามด้วยตัวของผมเอง สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคนะครับ สวัสดีครับ